มาซื้อฟรีดีเปล่าเอาเกมนี้แหละเอาเกมนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวถ้าเล่นได้กำไรเดี๋ยวไม่ถอนด้วยเอาไว้ทำคอนเทนต์ต่อดีเปล่าดีดี EP 3ต้องเข้าแล้วนะ มาซื้อฟรี EP 3 2หรือ3ไม่รู้จำไม่ได้ ไปไล่ดูกันเอง แต่ว่าเกมนี้ยังไม่เคยทำมาซื้อฟรีนะ
สวัสดีค่ะฟูเฮ้ยยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องอาวีตแนล วันนี้นะคะอาวีอยู่กับเกม The Queen Banquet ค่ะหรือว่าเกมแดจังกึมงานเลี้ยงราชินีนั่นเองนะวันนี้อาวีพกทุนต่อเนื่องนะคะจากเกมที่แล้วนะก็คือเกมอะไรเอ่ยคิดออกกันเปล่ามาจงเวนั่นเองนะคุณผู้ชมมาจงเว2นะเราก็มาต่อกันนะคะกับเกมแดจังกึมนะ <laughs> ยังไม่ได้กดถอนยังไม่ได้กดถอนนะมาต่อก่อนมาต่อก่อนนะคะเกมนี้นะคะเป็นเกมของค่าย PG เช่นเคยนะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะจ๊ะเริ่มเล่นอยู่ที่ bet เท่าไหร่กันดีจ้าที่รักจ๋า เอาสัก bet 20แล้วกันนะ30รอบหมุนไปดิอ่ะทุนเรามาดีนะทุนเรามาดีแล้วนะคะเราก็เล่น bet สูงได้นะจ๊ะถ้าทุนน้อยก็ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> อย่างเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเอาคือเกลือปะเนี่ยเอายังได้อยู่นะสลับได้บ้างไม่ได้บ้าง เดจังกึมอะไรไปเลยฮึม เอาค่ะเปิดจากมาก็สวยนะบิ๊กวินนะบวกมา600 600กอยใจ อันนี้เป็นทุนต่อเนื่องนะสุมเจ้า ใครยังไม่ได้ไปดูคลิปที่แล้วก็อย่าลืมไปดูด้วยแล้วจ้าอย่าลืมไปดูด้วยแล้วนะจ๊ะพูดไปรู้เรื่องอย่าลืมไปดูกันนะคะ <laughs> เอาอีเบอร์นะช่วงนี้เบอร์ว่ารักแท้แบบว่ารักเธอ <laughs> พูดไปเรื่อยค่ะพูดไปเรื่อยมาดูเกมของเราดีกว่าจ้า เอาเอเข้าไม่มี combo น่ะอุ้ยได้อยู่ไว้ค่ะ combo ไว้เอาหลักพันแตกอะสวยอะเอาสวยอะเอาซอสมาเอาซีอิ๊วมาบวกมา1,400อุ้ย สุดจัดประหลัดบอกประหลัดยังบอกว่าสุดจัด scatter นี่แอบไม่เข้านะคุณผู้ชม scatter เกมนี้แบบต้องซื้อหรือเปล่า พูดถึงมาเลยเอาล่ะ10 ล้อหมุนฟรีตึงๆเอาอยู่ว่ามันต้องเข้าบ้างเลยนะ เดี๋ยวเราจะปิดเทอร์โบด้วยนะรอบหน้าปรับ bet ขึ้นแล้วก็ปิดเทอร์โบ ยังไงยังไง คูณ3ให้หน่อยคูณ4มาไหม ก็ได้อยู่นะ ก็ไม่แย่ค่ะ หนักอกหนักใจนะคุณผู้ชม เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ เฮ้ย ไอเบิร์นเขาบอไอเบิร์น หมายถึง combo นะเข้าหรือเปล่า ก็ได้อยู่นะคูณ6น่ะ มาบอไอเบิร์น หมายถึงมันจะเบิ้ลให้ค่อยไหมน่ะซุ่มเศร้า โอ้โหคุณผู้ชม คูณ7ไปดิคูณ7คูณ8ไปดิคูณ8 เฮ้ยแอบเห็นหรือเปล่าว่าอวตารเปลี่ยนไปอ่ะ <laughs> อวตารเปลี่ยนไปแล้วนะคะเปลี่ยนสีผมนะเป็นสีบรอนซ์นะคุณผู้ชมใส่หมวกบินนี่สีชมพู ถามว่าชอบสีชมพูไหม ก็ชอบ <laughs> เอาล่ะ super mega เว้ยมาสวยเว้ยมาสวยเว้ย combo ตึงๆนะบวกมา 1,900 นะตัวคูณ10 number one ว่ะเอาอีกนี่เฮ้ยนับวันนี่ช่องเอาอีกเริ่มเป็นช่องขี้โมเด้อซุมเจ้า ซุมเจ้าอย่าพึ่งเบื่อค่อยนะไปเหลืออีก2หมุนน่ะไม่ซื้อหัวปอดมันแล้วน่ะ free spin น่ะ ซึ่งมันเป็นอย่างน่ะไม่ค่อยเข้าน่ะ เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้หมุนฟรีหมุนฟรีรอบเลขมาดีนะบวกมา 2,000 นะว่าไม่ได้ซุมเจ้า10รอบไปตึงๆเอาล่ะครับพี่น้องครับยังเหลืออีก3หมุน วายเข้า1 2 3 4 5 6ตัวเลยนะเมื่อกี้ มาดี 3,200 super mega เว้ย อ่ะ สุดยอด แดจังกึมมาดีแดจังกึมมาดีเอาละค่ะคุณผู้ชมรอบนี้เราจะปิดเทอร์โบนะคะตามด้วยการปรับยอดนะปรับ bet ขึ้นนะ bet 40ไปเลยนะ bet 40ไปเลยจ้า30รอบไปดีไปดี อ่ะบางคนอาจจะดู <laughs> เอาอีกดูดีๆนะใช่ค่ะดีดมากนะมันแบบ มันร้อนรุ่ม แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะซื้อ scatter ทำคอนเทนต์ซื้อ scatter ดีกว่ามาซื้อฟรีดีเปล่าเอาเกมนี้แหละเอาเกมนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวถ้าเล่นได้กำไรเดี๋ยวไม่ถอนด้วยเอาไว้ทำคอนเทนต์ต่อดีเปล่าดีดี EP 3ต้องเข้าแล้วนะ มาซื้อฟรี EP 3 2 หรือ 3ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ไปไล่ดูกันเอง แต่ว่าเกมนี้ยังไม่เคยทำมาซื้อฟรีนะเดี๋ยวลองทำนะคะอ่ะ super mega 2,000อ่ะหลักพันก็ดีอยู่ค่ะ bet 40หลักพันนะคุณผู้ชมมันต้องไม่ขี้ร้ายไปกว่านี้นะ ทุกคนเข้าใจคำว่าขี้ร้ายไหมคุณผู้ชม ภาษากลางประมาณว่ามันคงไม่แบบ น่าเกลียดไปกว่านี้แล้ว <laughs> ขี้ร้ายนะคุณผู้ชมนะ RJQ เข้า Y ช่อง3นะเมื่อกี้ เรียบร้อยเลยหลักพันแตกแล้วนะคะบิ๊กวินเอามันก็ได้อยู่นะ แดจังกึมช่วงเย็นช่วงบ่ายอย่างเงี้ยเล่นได้นะดูช่วงเวลาให้ดีแล้วกัน นะจ๊ะเหลืออีก21หมุน เริ่มเงียบ เริ่ม แบบ เริ่มกลิบนะ เริ่มกลิบเริ่มกลิบค่ะ เสียจุยเสียใจ เสียจุยเสียใจนะ เสียจุยเสียใจ วายหล่นลงมาปลาแห้งใช่ไหมใช่ปลาแห้งไหมวายด้วย2ซอง820ก็ตึงอยู่นะก็ได้อยู่นะไม่แย่นะ ไม่แย่นะคุณผู้ชม ไม่แย่นะไม่แย่เอามา อีก10หมุนค่ะ10หมุน ทุกคนว่าไงว่ากัน เป็นไงเป็นกันละวันนี้ จบเสาไม่เล้าหรือคุณผู้ชม มันก็คงจะได้เท่านี้แหละใช่ไหม อันนี้ได้เท่าไหร่ เฮ้ยยอดนี้ได้เท่าไหร่นะ840 เอ้า ยังเหลืออีกหนึ่งหมุนค่ะ เราลองเล่น bet อุ้ย bet 100ก็สูงไป bet 60แล้วกันที่รัก30รอบปิดเทอร์โบด้วยนะ เอาเปิดดีกว่า สลับเปิดน่าจะมาดีแหละนะ อ้าว เกลือเฉยเลย เกลือเฉยเลย bet 60นะนี่ อันนี้เป็นทุนต่อเนื่องนะที่รักนะ แต่ก็กำไรอยู่นะ ไม่แย่ค่ะ หมุนไปตึงๆ โอ้ย คนมันร้อนแรง ไหลมาดีมากนะคุณผู้ชม แดดจังกึมวันนี้ ได้เมกะมาไว้ 2,142 บาทว่ะซุมเจ้า แดดจังกึมก็ดีนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นกิเลนเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไว้จะมาทำคอนเทนต์กิเลนให้ดูด้วยแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้มันยังมาดีหรือเปล่านะ ตารางแตกดีก็ยังไม่ค่อยอัปเดตนะคุณผู้ชมนะ อย่าเพิ่งเกี้ยวกุ้งกันแล้วกัน <laughs> 2,328 เว้ย เงินรางวัลเมกะนะคะ ก็ใจได้นะคุณผู้ชม ไม่แย่เท่าไหร่นะคะ ไม่แย่ หล่นลงมาดิ โอ้โห วายเข้า เต็มแม็ก เต็มแม็ก 1,593 บาทนะคะ big win big win อะไรยังไง จบแล้วค่ะคุณผู้ชม มันจบแล้วค่ะคุณผู้ชมอะ สำหรับวันนี้นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อยากซื้อ scatter นะ ปิดไหม ซื้อปิดท้ายไหม เอาสัก20เนาะ จะได้ไม่เสียใจมาก จ่ายไปดิ 1,500 ป่ะ ลองดู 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 scatter มันจะมาดีหรือเปล่านะ10รอบ จ่ายเป็น1,500คุณผู้ชม ยังไงก็ได้กำไรอยู่ แต่ว่าถ้าพ่อใหญ่เสือมาดูคลิปนี้ พี่เสือคือ FC ของเอาอีนะคะคุณผู้ชม เวลาไลฟ์แล้วเวลาเอาอีเล่นเสียใช่ไหม พี่เสือก็จะบอกว่าเงิน 1,500 แจก FC ได้กี่คน <laughs> ค่อยปวดหัวเลยซูค่อยไม่กล้าทำคอนเทนต์เลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ หวังว่าพี่เสือจะไม่ได้ดูคลิปนี้นะ เอ้ยมันน่าจะได้แหละพี่เสือถ้าเจ้าดูอยู่น่ะ เห็นไหมน่ะมันคูณ5แล้วน่ะ อย่าเพิ่งแบบบ่นหนูนะ เดี๋ยวโดนบ่นในไลฟ์สดอีกค่ะคุณผู้ชม <laughs> FC เอาอีกเป็นคนแปลกๆนะคะ ชอบบ่นนะ เหมือนเป็นผัวคนหนึ่ง <laughs> ขำๆนะหยอกๆนะที่รัก เอามา โหไม่น่าจะได้คืนแล้วนะนี่ bet 20จ่ายตั้ง 1,500 เพิ่งได้มาหลักร้อย โอ้ยเจ็บจุกเจ็บปวดไม่เป็นไรก็ยังได้กำไรอยู่ที่รัก โอโอเอเอโอ้ย14 บาท จบแล้วล่ะ scatter วันนี้น่ะ ไม่น่ามาดีหรอกนะ 10 รอบการหมุนฟรี <laughs> 192 บาทแล้วล่ะคุณผู้ชมหนูว่าควรพอแล้วล่ะนะสำหรับซุมเจ้านะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็เข้ามาดูกันคลิปแรกนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอาอี Channel ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะไลฟ์สดด้วยนะคะทุกช่วงเวลานะคะ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ตอนนี้นะคะค่ายที่อาอีเล่นนะคะเป็นค่ายเกมPG นะคุณผู้ชมนะแล้วก็สปอนเซอร์ของอาอีนั่นเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณ TJ168 ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับสปอนเซอร์ในอนาคตนะคะก็ยังเปิดรับอยู่เรื่อยๆนะคะสามารถ inbox เข้ามาได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ Twitter Facebook หรือว่า Instagram ยังไม่มี <laughs> Telegram นะคะก็ยังมีอยู่นะคะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะหรือว่าเป็นช่องทาง LINE Official นะคะก็สามารถเข้ามาติดต่อได้นะคะสปอนเซอร์ยังรับยาวๆนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ TJ168 นะคะเป็นสปอนเซอร์หลักนะจ๊ะฝากเอาไว้ด้วยนะใครยังไม่สมัครสมาชิกก็อย่าลืมไปสมัครด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเอาอีกต้องขอตัวลาไปก่อนอีกอย่างหนึ่งคอนเทนต์นะคะใครอยากให้คอนเทนต์ซื้อฟรีคอนเทนต์อะไรเกมอะไรค่ายอะไรคอมเมนต์บอกด้วยนะเพราะจริงๆก็คือไม่รู้นะคะว่าทุกคนชื่นชอบ คอนเทนต์แบบไหนนะอ่ะพูดเยอะกันแล้วนะสำหรับวันนี้ก็ได้กลับมาเท่านี้แหละคุณผู้ชมนะเป็นทุนต่อเนื่องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย